ครับ เสี่ยงฮะด้วยความปรารถนาดีเลยมาแล้วก็พลาด นะไม่รู้ไอเดียใคร นะลองปรับเกมดูนะฮะตอนนี้ ผมมองว่า 50-50 ไปด้วยกันครึ่งๆฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาแต่ไอ้แลนด์สไลด์กำลังดาวลงดาวลงดาวลงอย่างต่อเนื่อง แลนด์สไลด์กำลังถูกดับฝันอย่างต่อเนื่อง นะครับสาเหตุต้นๆสาเหตุหลักๆเพราะ พลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์มากขึ้นพลเอกประวิตรไปเที่ยวทะเลมากำลังทยอยกลับมา เข้ามาในฝั่งนะฮะเหลืออย่างเดียว นะครับต้อง rebranding ให้สำเร็จนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เรื่องแลนด์สไลด์หมดแต้มบุญแล้ว นะครับในขณะที่เศรษฐาทวีสินประกาศจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ นะครับในขณะที่ธนกรหรือแดกเนี่ย ก็ยืนยันว่าดับฝันบอกว่าแลนด์สไลด์แต้มบุญหมดไปแล้ว นะพรกยุบสภาออกแน่ จะยุบสภาเมื่อไหร่ น่าสนใจนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ของแต่ละพรรคการเมืองก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
1,200 บาทค่าช่วยเลี้ยงลูกให้เติบโตมาเป็นอนาคตที่ดีของประเทศมีของดีๆใช้มีอาหารดีๆกินโตมาเป็นคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะครับขณะนี้ครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด ขอนแก่นนะครับคุณพนิกาวานิชนะครับ
ฟรีเวลาไปโรงพยาบาลต้องจ่าย30 บาท ตรงนี้จึงเป็นที่มาที่ตอนผมเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเราจึงเริ่มนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรี48 ล้านคน และประสบความสำเร็จมาแล้ว นอกจากรักษาฟรีแล้วต่อไปนี้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเมื่อก่อนหรือแม้แต่เดี๋ยวนี้ต้องใช้บัตร2 ใบ
ลดก๊าซลดค่าไฟฟ้า สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ดูแลคนไทยทุกช่วงวัยนะครับ ก็ ทั้งเบี้ยผู้สูงอายุแม่และเด็ก ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสอย่างเท่าเทียมกันเลยทุกคนนะครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยนะครับ ก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนนั้นได้มีความ ได้เท่าเทียมกันทุกอย่างนะครับ เพื่อลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำและความเป็นธรรมในสังคม ทุกท่านครับ การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในครั้งนี้นั้น พรรคพลังประชารัฐโชคดีมากนะครับ ที่มีแต่คนดีๆ แล้วมีคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ
ธนกรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือแดกเนี่ยนะฮะก็ดับฝันเพื่อไทยอย่าหวังปาฏิหาริย์แลนด์สไลด์แต้มบุญหมดแล้วหลังมีพรกยุบสภาบรรยากาศการเลือกตั้งคึกคักแน่นอน รวมไทยสร้างชาตินะครับ เตรียมปราศัยใหญ่นะขอเป็นรัฐบาลยึดหลักทำแล้วทำอยู่ทำต่อนะครับ บัตรสวัสดิการพระช่วยคนจน หน้ายิ้มอิ่มท้องนะ พร้อม ลงมือทำทุกนโยบายที่หาเสียงไว้นะซึ่งธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ พรรครวมไทย สร้างชาติ นะครับกล่าววันที่2เมษายนจะมีการปราศัยใหญ่ของพรรค จาก หลังจากที่พระราชกฤษฎีกายุบสภาจะมีการประกาศกฤษฎีกาการยุบสภาส่วนจะเป็นวันไหน ขอให้รอการประกาศตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมแจ้งไว้อย่างไรก็ตามหลังจากการยุบสภาบรรยากาศการเลือกตั้งจะคึกคักขึ้น พรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมจะเดินทางอย่างเต็มที่ในการหาเสียง เพื่อส่งต่อนโยบายของพรรค ทั้งหมดให้ ถึงประชาชนนะครับเพื่อให้พลเอกประยุทธ์นะซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ย้ำว่าการเลือกตั้งเป็นการกำหนดอนาคตของประเทศ สุดแล้วแต่การตัดสินใจของประชาชนซึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติมั่นใจว่า ตลอดระยะเวลาการบริหารภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จะนำนโยบายที่มุ่งประโยชน์อย่างแท้จริง ก็นี่ก็คือเป็นวาทกรรมบางส่วนที่เขาทำขึ้นมาก็จะส่งสสทั้งหมด400 เขตที่เหลือกับปาร์ตี้ลิสต์อีก100 คน นะนี่เป็นนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาตินะที่เกิดขึ้นในขณะพันโทหิมาลัยหรือผู้พันหิมาลัยผิวพันธ์เนี่ย นะก็ยืนยันนะว่า เป็นแม่ทัพภาคเหนือนะแล้วก็หลังจากยุบสภาเสร็จพลเอกประยุทธ์ก็จะเดินสายภาคเหนือจะเริ่มต้นที่พิษณุโลกก่อน นะครับในการหาเสียง ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้เกมต้องอธิบายหุ้นส่วนกันนะแต่ละคนพูดไปพูดไปเราก็งง ถ้าไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งไม่เข้าใจแล้วมันก็เดินเกมยังไง เกมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้หลัก ที่น่าสนใจ นะครับคือ เขาแหวกทางแลนด์สไลด์ฝ่ายซ้ายแหวกทางแลนด์สไลด์พอแหวกทางแลนด์สไลด์เสร็จสิ่งที่มุ่งและกำลังเดินไป ในขณะที่กระบวนการแหวกทางเขาทำยังไง 1. เล่นงานภูมิใจไทยนะโดยมีชูวิทย์เป็นคนเล่นนะ2เล่นงานพลเอกประยุทธ์นะเรื่องทุนสีเทาฟาดไปที่หลานพยายามฟาดเข้ามาส่งคนป่วนอาละวาด พลเอกประยุทธ์ในขณะที่ ฝ่ายซ้ายเนี่ย ไม่โดนเลย สังเกตไหมฮะปรากฏว่าก็เริ่มมีการเรื่องเล่นงานเรื่องของ SCSS ขึ้นมาไปร้องแต่ ยังไม่มีคำสั่งอื่นใด ขึ้นมาก็เป็นการไปร้องที่ทำเนียบรัฐบาล นะฮะนี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองเขากดฝ่ายขวาไว้นะฮะแล้วก็เขาเปิดทางฝ่ายซ้ายโดยใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่าครอบครัวนะฮะ ใช้วาทกรรม ที่เรียกว่าแลนด์สไลด์ในการเดินกลยุทธ์ จุดอ่อนของฝ่ายขวาคืออะไรเอาละตอนนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยฝ่ายขวาทำมาถูกค่อยๆไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมา ถูกละ ยุบสภา นะฮะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะเพื่อไทยก็เชื่อว่านายกจะมีการประชุมครม.อีกรอบเต็มสตรีมในวันที่ 21 และเชื่อว่าจะยุบสภาหลังจากวันที่ 21 ไป นะฮะก็คงจะเป็นวันไหนเขายังไม่รู้แต่วันไหนเขาไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยผมเรียนย้ำๆยุบ 22 เว้น 1 วัน นะฮะถ้าแม่นยำเมื่อศาลยุบ 22นะฮะนั่นคือประการที่ 1 สิ่งที่น่าสนใจและต้องทำตอนนี้คือ ฝ่ายขวาโดยเฉพาะพรรครวมไทยเนี่ย ไม่มีนักรบ มีแต่นักเลือกตั้ง พวกนี้ก็เป็นนักเลือกตั้ง2มีเด็กเส้น นะฮะ3มีทหารก็มีอยู่3ส่วนนี้ นะฮะ ไม่มีสิ่งหนึ่งคือนักรบ ในพรรคไม่มีนักรบในรวมไทยเนี่ย นะฮะมีนักกฎหมายคุณพีรพันธ์เนี่ยเก่ง แต่ไม่เก่งในการเมือง แดกเนี่ยเรียนมาแต่ก็ไม่ได้เรียนเรื่องการเมืองแดกก็คือธนกรเนี่ยก็ไม่เรียนเรื่องการเมือง นะขิงพีรพันธ์ก็เป็นลูก นะฮะบุตรลูกของกำนันสุเทพ ก็ อย่างที่ทราบกันนะก็ไม่ได้เก่งเรื่องการเมืองก็มาพ่อช่วยสนับสนุนอยู่ประชาธิปัตย์มาก่อน มาเป็นเลขาธิการพรรค นะครับก็มีคนที่เป็นนักการเมืองมาก็เป็นลูกของพิชาติเตาปูนมีชาติเตาปูนมีนักวิชาการก็คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีในบอลลูนก็มีแต่ไม่มีนักรบ นะครับผม แนะนำหุ้นส่วนนะใครรู้จักไปบอกเขาหน่อย ไปหานักรบมา นักรบคืออะไรต้องมาเป็นปากเป็นเสียงตอบโต้แทน พูดแล้วมีคนฟังตอนนี้มีคนเดียวที่เป็นนักรบที่พอสู้ได้พอฟังได้แต่มันลำบากอ่ะ ตอนนี้ก็มีธนกรคนเดียว ที่เคยเป็นโฆษกรัฐบาล คนอื่นไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยจริงๆนะ พอไม่มีปุ๊บทำให้ โดนอย่างชูวิทย์ขึ้นไปเนี่ยลำบาก โชคดีนะ มี ผู้พันหิมาลัยมีเสหิมาลัย เสหิมาลัยนะใช้ อ่อนรับแข็งคือชูวิทย์มันจอมอาละวาด นะเขารู้มือกันดีนี่เขาเคยลำบากมาด้วยกันสู้มาด้วยกันแล้วรู้ดิชูวิทย์นิสัยยังไง พอชูวิทย์มาเขาอ่อนรับ นะแล้วก็ส่งกลับไป นะ ชูวิทย์ก็เลยมุ่งไปเล่นภูมิใจไทยเพราะภูมิใจไทยเนี่ยถูกมองว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะอนุทินชาญวีรกุล นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น หลักที่ผ่านมาถูกละแต่นักรบไม่มี หลักตอนนี้เดินหลักนักเลงทำการทหารตอนนี้ ชัชวาลคงอุดมคนไม่รู้จักใครว่าชัชวาลคงอุดมเอาถ้าบอกชัดเตาปูนรู้จักนะฮะ มหากาพย์ นักเลงท่านอายุ80แล้วนะชัดเตาปูนเดินท้องถิ่นเก็บท้องถิ่นซึ่งเป็นจุดอ่อน ของทหาร จุดอ่อนของพรรคการเมือง ตอนนี้ไล่เก็บมาหมดอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน เนี่ยต้องเข้าเทศบาล และอบจ.และต้องเข้าสู่กระบวนการละลายพฤติกรรมในยกสุดท้ายแต่ มันได้เฉพาะ รอบนอกเพราะกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาล อบต.อบจ.เนี่ย มันมีเฉพาะนอกกรุงเทพมหานคร นะทำให้ตอนนี้ในกรุงเทพมหานครเนี่ย ฝ่ายขวาเนี่ยโบเบเลย ตะติงโหนงเลย นะฮะ ตอนนี้ พรรคการเมืองของฝ่ายขวา ที่คิดว่าจะมีโอกาสได้รับชัยชนะ ในกรุงเทพมหานครมากที่สุดเนี่ย ยังมองไม่เห็นเลย พูดตรงๆด้วยความปรารถนาดี พรรครวมไทย ก็ไม่มีกำลัง แต่ภาพลักษณ์ดีข้อดีคือภาพลักษณ์ดี rebranding ดี พอเดินหลักแม่นยำในยุทธศาสตร์มากขึ้นเข้าลู่หลักมาได้เพื่อนเห็นไหมฮะใช้หลักกลยุทธ์ป่าล้อมเมืองพอล้อมปุ๊บ ข้างในง่ายเก็บไว้เล่นทีหลัง พรรคที่ผมเสียดายมาก คือพรรคประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์ตอนนี้เดินเกมไปเรื่อยจริงๆนะสเปะสปะเละเทะโอ้ คนหนึ่งแตกออกจากประชาธิปัตย์ พรรคพลเอกประยุทธ์ภาพลักษณ์ดี rebranding เป็นคนแห่เข้าพรรคพลเอกประยุทธ์ แม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐก็แห่ไปเข้าพลเอกประยุทธ์ ทั้งที่ พลังประชารัฐ กับรวมไทย เป็นก้อนเดียวกัน นะฝ่ายขวาเหมือนกัน นะ ตอนนี้พลังประชารัฐ กำลังวางตัวผู้สมัครสส แต่ไม่รู้ใครนะคิดยังไงไม่ทราบ ไปเอาลูกพลเอกสนธิ บุญยรัตน์กลินเนี่ย มาลงเลือกตั้งเขตเนี่ย ไม่รู้คิดได้ไง นะ โอ้ เรียนหุ้นส่วนให้ทราบนะตัดสินใจผิด เต็มที่ควรจะไปลงปฏิริษีไม่ควรจะมาลงเขต เสี่ยง ไม่ใช่เสี่ยงเขาแพ้นะพรรคจะพังไปด้วย นะฮะและที่ผ่านมาทำสงครามล่าสุดในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร พลังประชารัฐซึ่งเป็นรัฐบาลแพ้ระเนระนาด เพราะไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ซึ่งผมบอกแล้วว่าอย่าไปเลือกกรุงเทพมหานคร คุณต้องไปเลือก พัทยาก่อนเขตปกครองพิเศษพัทยาให้เสร็จชนะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาลงในกรุงเทพมหานคร ก็ดันทะลึ่งทำพร้อมกันกรุงเทพแพ้ สกลธงสกลทีตอนแรกว่าจะลงพลังประชารัฐ จู่ๆก็ไม่ส่งลง พลตำรวจเอกศักดิ์ทิพย์ชัยจินดาจู่ๆก็เลิกกระทันหัน เพราะหลักผิด ก็ต้องให้ชัชชาติเป็นแทน เพราะดื้อ มองการเมืองแค่ตามองเห็น ไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่ลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย ยึดแต่สิ่งที่ตัวเองเห็นเป็นสำคัญแต่ไม่เข้าใจหลัก ของชาติ สถานการณ์จึงเป็นแบบนี้ถ้าพลังประชารัฐยังเดินแบบนี้ต่อไป กรุงเทพหายเกลี้ยง Rebranding ตอนนี้ก็ใช้การวิดีโอคอลไปตามจุดต่างๆเพราะพลเอกประวิตรเริ่มไม่ไหวแล้ว ซึ่งผมเคยบอกหลายครั้งอย่าไปใช้งานท่านมากอายุมากแล้ว ตอนนั้นหลังจากที่สนธิรัตน์ลาออก หลังจากสี่กุมารออกไป บางคนถามกันใหญ่คนนั้นจะเป็นหัวหน้าพรรคคนนี้จะเป็นหัวหน้าพรรคผมคนเดียวเสนอเลยว่าควรที่จะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคือ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ตอนแรกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะวางมือทางการเมืองด้วยซ้ำไป นะครับจะพักผ่อนร่างกายไม่ไหว ผมก็เรียนว่าควรอย่าท่านพลเอกประวิตรกลับมา พลเอกประวิตรท่านใจถึง แต่ต้องยอมรับว่าร่างกายท่านไม่ค่อยไหวจะไปใช้งานหนักไม่ได้ แต่ภาพลักษณ์ตอนนี้พลังประชารัฐ มันเห็นภาพ ของพลเอกประวิตรเนี่ย เป็นหัวหน้าพรรคเป็นเจ้าของพรรคคนมองอย่างนั้น สิ่งที่สำคัญคือการ rebranding หลักกลยุทธ์โซ่ข้อกลางการปรองดองผมเรียนย้ำนะคือคนมองการเมืองพื้นๆใหม่ๆเด็กเล่นใหม่ๆเนี่ยจะบอกว่าโอ้มีฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาเราก็มาเอาตรงกลางดิ ก็เดินกลยุทธ์การปรองดอง เป็นคนกลางเป็นโซ่ข้อกลาง ที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธเคยทำมาก่อนแล้วไม่ประสบความสำเร็จ จะทำ นะครับ ตอนนี้พลังประชารัฐเริ่มเข้าซองคือเลิกตั้งเวทีปราศัยหาเสียง ก่อนที่จะมีการยุบสภา ใช้อำนาจหน้าที่เดินให้เต็มที่ นะครับเดินให้เต็มที่ลงพื้นที่ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดก็เริ่มกลับมาแล้วหลังจากที่ออกทะเลไปไกลไปจัดเวทีหาเสียงจัดเสร็จ300 500แล้วแต่สุดท้ายกลับบ้าน 2-3 ชั่วโมงกลับบ้านค่ารถไม่ได้ประโยชน์ตลก เดินการเมืองแบบรัฐบาลกับเดินการเมืองกับการเป็นฝ่ายค้านมันคนละบริบทสะท้อนให้เห็นชั้นความคิดของผู้บริหารไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง นี่เรียนด้วยความปรารถนาดี คนเป็นรัฐบาลเดินการเมืองมันง่าย เห็นไหมพลเอกประยุทธ์เข้าลู่ฟุบฟุบ ไม่จัดเวทีปราศัย จนกว่าอะไรจนกว่าจะมีกฤษฎีกาการเลือกตั้ง นี่คือหลักที่ถูกต้องเดินไป เพราะอะไรรู้ได้ไงเขาเขียนในรัฐธรรมนูญไปอ่าน คนเขาวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขาวางไว้ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหลังที่มีการหลังการลงประชามติไปแล้วเขาแก้ให้แล้ว เขาวางหลักไว้แล้ว อ่านตีให้แตกมองให้ลึก จะเข้าใจว่ากลยุทธ์ทางการเมืองถูกวางไว้เป็นชั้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 นเตรียมไว้ และเตรียมการไว้ตั้งแต่ปี 60 ยาวจนถึงปัจจุบันปี 2566 เขาวางไว้ทั้งหมดกี่ปีทราบไหมฮะยุทธศาสตร์การเมืองของชาติเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งเหมือน ไอ้ทีมยุทธศาสตร์ชาติไม่รู้จะไปทางไหน ยุทธศาสตร์การเมืองของชาติเนี่ยเขาวางไว้50 ปี บอกโอ้โหเตรียมแผน20 ปีเขาวางไว้50 ปี นะครับตอนนี้ ฝั่งของรวมไทยมาถูกหรือยังถูกละ มาถูกทางละเขารู้ละ พลเอกประยุทธ์ต้องเดินหาเสียงพอมีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้ง ต้องเข้าสู่กระบวนการที่ เรียกว่า จัดเวทีไปด้วยใช้อำนาจหน้าที่เดินไปช่วยเหลือประชาชนไปด้วย นี่คืออาวุธที่สำคัญต้องเอาออกมาใช้ไม่ใช่แบบพูดพูดพูดประชาชนไม่ได้อะไรเพื่อ ผมจะทำนั่นทำนี่ก็ไม่ทำแต่อำนาจมีไม่ทำแต่คราวนี้ทำเลยลงมือทำ อันนี้ถูกต้อง หลักของพลเอกประวิตรก็ควรลักษณะเดียวกัน การ rebranding ของพลเอกประวิตร ผมพูดหลายครั้งนะ โคตรง่ายเลยดูตัวอย่างพลเอกประยุทธ์เป็นหลัก จากคะแนนนิยมล่วงลงมาล่วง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 มา แล้วพอลากเกมขึ้นมาเนี่ย โดยใช้หลัก ชาตินิยม โดยใช้หลักนักเลงนำการทหาร เห็นไหมฮะ คะแนนนิยมมันขึ้นมาโดยแบบงงๆเลยอ่ะเฮ้ยมันขึ้นมาพลเอกประยุทธ์ดีวันดีคืนดีวันดีคืน ก่อนหน้านั้นแลนด์สไลด์โอ้ยจะเป็นจะตาย แต่กลยุทธ์นี้มาชาตินิยมนักเลงนำการทหารทุกอย่างมันกลับตลปัดไปหมดเลยเห็นไหม มันเป็น positive sum game ขึ้นมาเลย ในขณะที่พลเอกประวิตรเนี่ย โอ้ย ง่าย ผมใช้คำว่าง่ายทำไมมันไม่ทำวะ ก็รอดูอยู่เนี่ยก็ยังทำไม่ได้ ถ้าทำได้คะแนนนิยมจะดีขึ้นและมันต้องควบคู่กับพลเอกประยุทธ์ไป มันเป็นเทคนิค ทางการเมืองต้องควบคู่กันไป คือกระแส มันจะไปภาพลักษณ์มันจะไปคู่กัน นะพลเอกประยุทธ์จะด้อยไปหน่อย เพราะพลเอกประยุทธ์จะเป็นตัวนำก็ไปควบคู่กันไป นั่นคือหลักที่สำคัญ แต่ตอนนี้ จุดอ่อนนิดนึงที่ต้องไปแก้ ของพลเอกประยุทธ์คือไม่มีนักรบ บางคนถามว่าเอานักรบไปเอามาจากไหนไปยากอะไร ไปเอามาแล้วคนหนึ่งนะที่จำไม่ผิดจังหวัดราชบุรีหรือสิงห์บุรีที่มีหนวดเนี่ยเอามาคนมันเป็นนักรบ ไปเอานักรบอีกคนไปเอาเต้มงคลกิจมา ไปเอามงคลกิจหรือเต้เอามาเป็นนักรบอีกคนหนึ่งถ้าพลิก มาอยู่พลเอกประยุทธ์โอ้โหการเมืองวงแตกกันเลยทีเดียว นะ ไปเอา ครูปรีชา เอามาเลย ไปเอาตัวละครตัวเด่นๆบนโซเชียลมีเดียมาเล่นเลย คะแนนนิยมของพรรคมันจะพุ่งขึ้น แทบไม่ลงทุนเลย ของง่ายๆอ่านไม่ออกโอ้ เอานะตอนนี้แลนด์สไลด์กำลังเป็นอย่างไร นะคงเห็นได้ชัดว่าแลนด์สไลด์มัน drop ลง drop ลง drop ลง นะ ฝ่ายซ้ายกำลังไปเล่นงานอนุทินเป็นหลักเพื่อตีอนุทินไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีคะแนนนิยมให้ตกลง ฝั่งพลเอกประยุทธ์ใช้อ่อน รับแข็ง นะครับในขณะที่ฝั่งอนุทินแข็งรับแข็งผลที่ออกมาก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาแต่คนซวยที่สุดสุดท้ายปลายทาง ชูวิทย์ นะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนะ สิ่งที่ต้องรัฐบาลทิ้งทวนต้องทำคือพรบล้างมลทิน นะฮะเพื่อที่จะให้นักรบของพลเอกประยุทธ์หลายคนเนี่ยที่ติดปัญหาเนี่ยกลับมา โดยเฉพาะแม่ทัพภาคเหนือต้องกลับมาใช้พรบล้างมลทิน นะก่อนที่จะมีการยุบสภาต้องรีบทำ นะ สอง เรื่องของ เทศบาล เรื่องขององค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องรีบทำนะเรื่องของการละลายพฤติกรรมเรื่องของตำรวจอาสา หรือตำรวจชุมชนต้องรีบทำต้องให้สตช.เป็นคนทำบางคนบอกทำไมไม่ให้มหาดไทยทำให้ขึ้นกับเทศบาลอบต.ถ้าแบบนั้นมันจะมีปัญหาในภายหลังนะครับใช้หลักนี้เดินไปใช้หลักนักเลงนำการทหารเดินไปส่วนบิ๊กป้อม ใจเย็นๆนะ รอดูหน้าไพ่เซตเกมให้ลงตัวก่อนเซตผู้สมัครให้ลงตัวก่อนแต่ผม แนะนำหุ้นส่วนนะอย่าเอาลูกพลเอกสนธิมาลงเขตจะลงก็ไปลงปฏิริษีโน่นอย่าไปวอนหาเรื่องเชียร์แขก นะในกรุงเทพมหานครและเข้าไม่ได้เป็นเขตทหารด้วยเสี่ยงครับ เสี่ยงฮะด้วยความปรารถนาดีเลยมาแล้วก็พลาด นะไม่รู้ไอเดียใคร นะลองปรับเกมดูนะฮะตอนนี้ ผมมองว่า 50-50 ไปด้วยกันครึ่งๆฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาแต่ไอ้แลนด์สไลด์กำลังดาวลงดาวลงดาวลงอย่างต่อเนื่อง แลนด์สไลด์กำลังถูกดับฝันอย่างต่อเนื่อง นะครับสาเหตุต้นๆสาเหตุหลักๆเพราะ พลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์มากขึ้นพลเอกประวิตรไปเที่ยวทะเลมากำลังทยอยกลับมา เข้ามาในฝั่งนะฮะเหลืออย่างเดียว นะครับต้อง rebranding ให้สำเร็จนะครับจึงจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างแน่นอน ดับฝันแลนด์สไลด์กำลังเกิดขึ้นฮะสิ่งเหล่านี้คือกลยุทธ์ทางการเมืองสิ่งเหล่านี้คือ vision หรือวิสัยทัศน์ที่สัมผัสไม่ได้ แต่รู้สึกได้ การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ สำนักข่าววิหกนิวส์จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง Afternoon Talk ที่ Duo คูซิน่าเมืองทองธานีและทางซูมในวันอาทิตย์ที่ 26 เดือนมีนาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 13 น.ถึง 16 น.มีพลเอกกิติรัตนฉายาอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิด พิเศษ วันนี้มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี มาเป็นวิทยากรรับเชิญมีดร.เทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง มาไขปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม มีพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐ อดีตผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการประจำ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม จองโต๊ะได้แล้ววันนี้ ลงทะเบียนเพื่อร่วมสัมมนาและสนับสนุนสถานีที่นั่งละ 1,500 บาท รับเพียง 50 ท่านเท่านั้น รู้ลึกรู้จริงเศรษฐกิจสังคมการเมือง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน